สวัสดีครับ พบกับผมแบ็คเมย์ Channel ครับ มื้อนี้บ่ได้กรีดยางครับ เดี๋ยวสิพามาเก็บเห็ดครับ เห็ดขอน เห็ดมันออกนำขอนไม้นะครับ เห็ดแถวบ้านเอิ้นเห็ดบดครับ นี่ครับ ไปเก็บนำกันครับ พ้อขอนแรกครับ บ่หลายปานใดครับ ดอกงามๆ เลยครับ พี่น้องเคยกินกันบ่ครับ เอาไปซุปแซ่บแท้เด้อครับนี่ ขายก็ราคาก็แพงเติบอยู่เด้อครับ แถวบ้านเขาซื้อกันกิโลละ 200 ครับ ซุปก็แซ่บ แกงก็แซ่บครับ เก็บนำกันนะครับ ขึ้นเทิงขอนเลยเด้อครับตรงเนี้ย บ่หลายปานใดครับ เมื่อวานเขาเก็บไปแน่นะครับ มาเด้อครับ มาเก็บเห็ดครับ ที่ดอกงามๆ ครับ กำลังงามเลยครับ ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งเห็ดนำเนี่ย มา เก็บจังซี่ครับ บ่หลายปานใดครับ แต่ว่าดอกงามอยู่ครับ งามๆ เลยครับ พี่ เด้อครับ มาเก็บนำกันครับ มาทีนึง เบิ่งก็มาเบิ่งไกลๆครับ ดอก เคยเห็นบ่ครับ ขอนไม้อยู่ป่านะครับนี่ มันออกเองโดยธรรมชาตินะครับ ตอนนี้ราคาอยู่กิโลละ200ครับ กิโลละ200โลหนึ่งหลายเติบเด้อครับเพราะว่ามันบ่หนัก พอซื้ออยู่ครับ กิโลหนึ่งมันได้หลายอยู่ครับ เห็ดมันบ่หนักปานใด ต้มไปซุปซุปใส่งาหอมกินกับปลาขมิ้นครับโอ้สุดยอดครับ แล้วต้องมากครับของแซ่บ ครับ บอกหน่อยเบาครับเดี๋ยวเงี้ย ผลงานมื้อนี้ครับ ประมาณนี้แหละครับ ตาหนึ่ง นี่เลย สองถุงแยงครับ รวมเบิดนี่ก็5 โลขึ้นนะครับ ย่างรอจนเมื่อยนะครับ ฝากติดตามคลิปในเด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยนะครับ คำใดวาจาใดบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยหลายๆครับ สวัสดีครับ